ในช่วงแรกๆครูทาร่าเป็นกำลังใจให้ เวลาที่เรายังไม่รู้ทริคยังไม่รู้เทคนิคหรือแม้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนครูทาร่าเป็นมาหลองกองแกงมาเป็นปีนะครึ่งปีเลยแหละ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆแล้วครูทาร่าถึงบอกกับคุณไงว่า ครูทาร่าไม่โกหกคุณ การเติบโตของครูทาร่ามันมีบาดแผลถลอกปอกเปิกอะ แล้วป่วยแบบ คุณอย่าไปดูถูกเรื่องของพลังงานนะก็ถึงบอกกับคุณว่าอย่าไปดูถูกสิ่งเหล่านี้ บางครั้งนี่ป่วยไปเลยจ้ะ จริงแล้วก็ไปแล้วมนุษย์ทั่วไปก็แบบนี้โอ้ยมันไม่ดีอากาศมันหนุนอากาศมันนี่โลกมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โทษเราโทษเราโทษแต่คนอื่นเขาเราโทษแต่คนภายนอกเราโทษแต่สถานการณ์บางอย่างก็เพราะตัวเรามันไม่มีวินัยครูทาร่าถึงบอกกับคุณไงว่า ถามว่าใจร้ายไหมไม่ได้ใจร้ายนะแต่แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเพราะดวงจิตวิญญาณแต่ละดวงก็มามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันนี่แหละก็เป็นสิ่งที่สำคัญฉันจะทำยังไงคะครูทาร่าทุกวันนี้นะคะ สามีก็เป็นแบบนี้ค่ะลูกก็เป็น <laughs> พ่อแม่ก็เป็นแบบนี้ค่ะฉันจะทำยังไงคุณอาจจะแบบว่า สิ่งหนึ่งคือคุณก็จะต้องรู้ว่าและมีสติว่า เราไม่สามารถไปควบคุมทุกอย่างได้บนโลกใบนี้แต่ว่า หากคุณไม่ควบคุมและ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้รับคำตอบในการแก้ไขปัญหาต่างๆหรือแม้แต่คุณอยากจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณอยากจะแก้ไขอะนะ คุณก็สามารถที่จะขอสัญญาณแล้วก็ทำสมาธิร่วมด้วยได้เวลาที่เราไว้วางใจ สัญญาณมันจะมาเองแหละทุกคนให้คุณได้ไว้วางใจว่าไปทำแบบนี้นะแก้แบบนี้นะอย่าเพิ่งทำนะ อาจจะเป็น inner voice ของคุณหรือผ่านจากการทำสมาธิของคุณสนุกนะเรา เมื่อเราสนุกเนี่ยทุกคน เหมือนครูทาร่าบอกเลยว่าคุณจะไม่โทษชีวิตคุณจะไม่โทษโลกภายนอกละ แต่คุณจะขอบคุณทุกอย่างเลยมันไม่ได้ง่ายสำหรับคนทั่วไปนะ ถ้าเกิดเขามาด่าเราหรือแม้เขาอะไรก็ตามทุกเรื่องราวหรือแม้แต่เกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณอะคือ โคตรหนักเลยเอาอย่างนี้ทั้งที่ปัญหาพูดถึงปัญหาไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัวหรือคนอื่นอะไรก็ตามคุณขอบคุณได้นี่ก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ คุณขอบคุณแล้วคุณท่าก็ทำไม่ใช่แค่ให้นะคือทำในสิ่งที่ให้คุณท่าก็ขอบคุณที่เขาได้ นำพาบทเรียนเนี้ยมาให้เราแล้วก็การปล่อยวางการไว้วางใจในจักรวาลการไว้วางใจในชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ถ้าเกิดไม่ฝึกฝนไม่ได้หรือแม้แต่จิตมันฟุ้งจิตมันไม่มีพลังหรือพลังงานมันกระจัดกระจายมันก็ยากถ้าเกิดครูท่าในอดีตนะครูท่าทำไม่ได้หรอกบอกเลยก็เป็นเหมือนเราทุกคนนี่แหละทำไม่ได้เพราะว่าครูท่าไม่เคยที่จะนำสมาธิแล้วไม่เคยฝึกสิ่งนี้ครูท่าก็จะไปแบบว่า คือเราแคร์ทั้งโลกอะค่ะเราแคร์ทุกคนเรามีเมตตาอะไรก็ได้อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ในตอนนี้คือมันไม่เป็นแบบนั้นแล้ว มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะทุกคนแล้วครูท่าก็เคารพตัวเองมากแล้วก็ แค่ขอบคุณนะคะ ใครก็ตามสิ่งที่ดีเราระลึกถึงพระคุณ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงให้เขามาเข้าใจให้มารักหรือให้มาปรารถนาดีให้มาชื่นชอบให้มาหวังดีปรารถนาดีอะไรก็ตามแล้วแต่ แต่ครูทาร่าขอบคุณน่ะ ขอบคุณเขาที่มาเป็นครู ขอบคุณเขาที่มาสอนเรื่องนี้แล้วก็ให้อภัยกับเขานะส่งความรักส่งความปรารถนาดีส่งความเมตตาเขาจะรู้ไม่รู้ก็ช่างเขาเถอะไม่เป็นไรแล้วหัวใจของคุณมันจะเบิกบานมันจะอิสระเลยค่ะเป็นอิสระจากทุกอย่างนะคะก็แล้วแต่จริงๆนะทุกคนครูทาร่าเนี่ยเจอบท 2-3 ปีมาเนี่ยครูทาร่าเจอบททดสอบหนักมากๆโคตรของโคตรหนักยิ่งตื่นก็ยิ่งแบบว่ามันปฏิเสธไม่ได้กว่าที่ครูทาร่าจะมาได้รับคำตอบทุกคนไม่ต้องไปห้ามถ้าน้ำตามันจะไหลก็ช่างมันไปไหลมันเป็นเรื่องปกติการเติบโตทางจิตวิญญาณห้ามร้องไห้การเติบโตทางจิตวิญญาณห้ามมีทุกข์มันไม่ใช่แล้วค่ะทุกความรู้สึกของคุณมันก็ศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าคือนั่นแหละคือจิตวิญญาณของคุณ